สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้าและท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ วันนี้ผมนะครับก็จะเอารถตู้นะครับระดับ วี วี ไอ พี นะครับหรือแบบพรีเมียมก็แล้วแต่นะครับ นี่นะครับคือ TOYOTA ALPHARD นะครับเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะครับท่านลูกค้าครับ และมาด้วยกับรถสีดำนะครับ ไมล์น้อยหลักหมื่นนะครับคันนี้นะ ปีใหม่ๆ และก็ออปชั่นเต็มนะครับ เป็นตัว SRC Hybrid นะครับ ตัวนี้คือตัวท็อปสุดของเขาแล้วนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ไฟหน้าก่อนนะครับ เป็นรถที่ผมชอบการออกแบบไฟหน้าของเขามากนะครับ มีโปรเจคเตอร์นะครับเห็นไหมครับสามดวงอยู่ข้างในแล้วก็มีไฟลูกแก้วด้วยนะครับ และเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ และไฟก็จะวิ่งได้ด้วยนะครับ และสิ่งที่เพิ่มเติมทำให้รถคันนี้หรูหราเพิ่มขึ้นนะครับท่านลูกค้าครับ ดูโครเมียมที่เขาไล่เส้นก่อนนะครับ กระจังหน้าเป็นชิ้นใหญ่นะครับ แบบตัดนะครับเหมือนกับ ทรานส์ฟอร์เมอร์นะครับ แล้วก็เป็นโครเมียม แล้วก็สีฟ้าที่ไล่ขอบนี้บ่งบอกว่ารถเป็นไฮบริดนะครับ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ มีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยกัน สี่ จุดนะครับ ข้างหน้าพร้อมกับที่ฝังอยู่นะครับ เล็กๆนี้นะครับก็คือ กล้องนะครับ มันเป็นกล้องหน้ารถนะครับ และส่วนเรดงเรดาร์ก็จะอยู่ที่กระจก เรดาร์มีไว้เพื่ออะไรนะครับ สัญลักษณ์ข้างในจะเป็นตัวบ่งบอกนะครับ แต่ตอนนี้เอาภายนอกก่อนนะครับ แล้วก็มาดูด้านข้างนะครับ ล้อแม็กอลอยจากศูนย์นะครับ เป็นล้อ สิบเจ็ด นะครับ ได้ยางของโยโกฮาม่านะครับไฮบริดแปะไว้อยู่นะ แล้วก็กระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวตัวรถ มี แอล อี ดี มานะครับ แล้วก็ตุ่มตรงนี้นะครับก็คือกล้อง กล้องนะครับจะอยู่ซ้ายขวาของกระจกนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับ มือจับเป็นโครเมียม ขีดขีดนี้คือคิลิตโกนะ อ่า แล้วก็ ตัวนี้นะครับไล่ด้วยขอบโครเมียมหมดเลย ตัดกับสีดำแล้วก็ ดำ piano black นะครับ ตรงนี้จะไล่ขอบด้วยดำ piano black นะครับ ให้มันดูเป็นชิ้นส่วนวัสดุที่แพงนะครับ และหรูหรามากขึ้น นะครับ ดูภายในกันเลยดีกว่านะครับ แล้วก็ประตูนะครับก็จะเป็นแบบสไลด์ไฟฟ้า นะครับ ประตูเป็นแบบสไลด์ไฟฟ้านะครับ เปิดมาภายในนะครับของตัว SRC เห็นไหมครับท่านลูกค้าครับภายในจะเป็นโทนสีดำ นะครับเป็นโทนสีดำนะแผงประตูข้างโทนดำฝังด้วยลายหินอ่อนแล้วก็ โครเมียมนะครับ กระจกเป็นออโต้นะครับตัวหนังสือบันไดขึ้นนะครับเป็นเอาผาดแบบเรืองแสงนะครับเบาะคู่หน้าเป็นไฟฟ้าเพราะตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเป็นตัว เอส อาร์ ซี นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบลายเหมือนคล้ายๆลายหินอ่อนนะครับ ลายขอบนะครับ คอนโซลกลางจะเป็นดำเป็น piano black นะครับแล้วก็มีหัวเกียร์นะครับที่เปลี่ยนมาใหม่เป็นอะคริลิกนะครับ แล้วก็เบาะนะครับสิ่งที่ผมชอบมากเลยก็คือเบาะจะเป็นรูแบบระบายอากาศนะครับปรับร้อนปรับหนาวได้นะครับเน้นย้ำนะครับเบาะ ปรับร้อนปรับอุ่นได้นะครับเพราะบางทีรถใช้ในเมืองหนาวนะครับและคนที่นั่งข้างโคตรสบาย มีตัวรองน่องไม้ด้วยนะครับนั่งข้างนะครับนั่งเป็นเพื่อนคุยนะครับแต่ว่านั่งนั่งไปนั่งมาหลับนะครับผม นี่นะครับและส่วนเบาะข้างหลังนะครับ เบาะข้างหน้าเป็นไฟฟ้าแล้วนะครับข้างหลังเป็นเบาะทรงมิกกี้เมาส์นะครับมันต้องเป็นเบาะระบบไฟฟ้านะครับนี่เห็นไหมครับนี่ เบาะระบบไฟฟ้านะครับและสิ่งสำคัญนะครับตัวนี้นะครับให้ตัวรองขามาด้วยนะครับ นี่นะครับเป็นอุปกรณ์นะครับใส่เพิ่มขึ้นมานะครับของรถคันนี้นะครับที่เจ้าของเดิมนะครับ และก็ฝั่งนู้นนะครับก็เปิดสามารถนะครับเรายืนฝั่งนี้นะครับเราสามารถเปิดกับสวิตช์กุญแจได้นะครับเพราะมันเป็นระบบไฟฟ้านะครับเปิดให้แสงเข้ามานะครับแล้วก็มีซันรูฟ นะครับทั้งบนนะครับข้างหน้าข้างหลังข้างล่างข้างหน้าเป็นแบบเปิดกระดกขึ้นเอาลมระบายความร้อนนะครับแต่ส่วนข้างหลังก็เป็นกระจกแบบซันรูฟนะครับเลื่อนปิดเปิดได้ นะครับไฟ ambient light นะครับสามารถเปลี่ยนได้ถึง หลายสิบหลายเฉดสีเหลือเกินนะครับและก็มีจอทีวีมาให้ด้วยนี่นะครับกดลงมา จอทีวีนะครับตัวนี้นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นระบบแอร์นะครับ เป็นระบบแอร์ สามารถเลือกปิดเปิดจากด้านหลังได้ด้วยนะครับไม่ต้องแคร์นะครับว่าคนด้านหน้าจะเปิดให้เราหรือเปล่านะครับแล้วก็ตัวนี้จะมีตัวฟอกอากาศให้ด้วยนะครับ ตัวฟอกอากาศ เบาะก็จะเป็นเบาะสามแถวเจ็ดที่นั่งนะครับหรูหราช่วงล่างนิ่มนวลนะครับขับไปที่ไหนก็สะดุดตานะครับด้วยรูปทรงรูปลักษณ์นะครับนะครับแล้วก็ดูข้างหลังนะครับเป็นโครเมียมชิ้นใหญ่ นะครับมาพร้อมกับสเกิร์ตรอบคันที่ตกแต่งมาอย่างสวยงามและเป็นตัวไฮบริด อี โฟร์ หมายความว่าเป็นตัวระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ นะครับตัวระบบขับเคลื่อนสี่ล้อครับท่านลูกค้าครับ และก็ยังได้ฝาท้ายไฟฟ้านะครับท็อปแล้วนะครับต้องท็อปเข้าไปอีก นี่นะครับเปิดขึ้นเลยสามารถเปิดได้กับรีโมทนะครับกดได้จากข้างในนะครับ ตัวนี้นะแล้วเบาะนะครับแถวที่สามถ้าเราจะวางสัมภาระนะครับท่านลูกค้าครับก็สามารถพับได้พับแขวนเอาไว้นะครับทำตามขั้นตอนนะครับและดูนะครับข้างหลังนะครับเดิมหมดนะครับน็อตไม่มีแกะนะ อ่าและหลายคนบอกว่าตรงนี้คืออะไรนะครับนี่คือกล้องนะครับที่ติดไว้นะครับใช้สำหรับ sport bar เดี๋ยวจะเปิดให้ดูนะครับ ด้านคนขับนะครับแล้วก็เวลาเราปิดนะครับสามารถปิดกับรีโมทได้สามารถปิดกับปุ่มได้นะครับ นี่นะครับตากล้องครับเชิญนะครับด้านหลังเลยนะครับจะได้เห็นอย่างชัดๆนะครับ ผมขึ้นมาที่บนตัวรถนะครับสตาร์ทเครื่องนะครับนี่คือเครื่องยนต์ติดแล้วนะครับรถก็จะหมุนสัญลักษณ์แบบนี้ก่อนนะครับหมุนนะครับ warm warm นะครับว่าเรากำลังจะออกเดินทางกันแล้ว ปุ๊บกล้องก็จะตัดมาเป็นสามร้อยหกสิบองศาไม่พอนะครับหมุนตามพวงมาลัยด้วย เห็นไหมครับหมุนตามพวงมาลัยด้วยไม่ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเข้า เกียร์ถอยนะครับนี่เกียร์ถอย นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้แต่ว่า เมื่อกี้ผมไม่ได้เข้าเกียร์ถอยแต่ว่ามันตัดนะครับคือมันโชว์ก่อนเราจะออกตัวแล้วก็ข้างหลังนะครับสามารถบันทึกภาพได้นี่คือ sport bar แต่หลายๆคน ไม่ถนัดทำไงครับอยากได้กระจกเงาปรับไปข้างหน้า ปรับไปข้างหน้าเสร็จปุ๊บก็จะเป็นกระจกเงานะครับแต่อยากได้แบบภาพแบบคมชัด เป็นแบบนี้เลยนะครับ และรถคันนี้นะครับวิ่งมาเพียง ห้าหมื่นสี่พัน กิโลนะครับ เป็นรถระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับน้ำมันผสมไฮบริด โคตรประหยัดน้ำมันนะครับ นะแล้วดูภายนงภายในนะครับใหม่มากคันนี้น็อตเดิมทั้งคันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ หัวใจหลักของรถคันนี้ไม่ดูไม่ได้นะครับนี่คือห้องเครื่อง ห้องเครื่องนะครับ เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับสตาร์ทเครื่องไว้อยู่ตอนนี้ยังไม่ตัดระบบนะครับ และห้องเครื่องแห้งๆนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า นี่นะครับห้องเครื่องนะครับและดูนะครับตามซอกตามคานน็อตทุกตัวนะครับจะต้องเดิมนะครับไม่ขยับสติกเกอร์จะต้องอยู่ครบนี่หมายความว่าเป็นรถเดิมนะครับชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำนะครับจากที่ไหนนะครับแตงโมคาร์นะครับไม่รับซื้อนะครับ และต้องบอกก่อนนะครับว่าเครื่อง สองจุดห้า นะครับไฮบริดคันนี้ อี โฟร์ มีข้อดียังไงหนึ่งประหยัดน้ำมันท่านดูรถตู้นะครับใหญ่ขนาดนี้นะครับสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้ประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตรยังประหยัดกว่ารถเก๋งเยอะแยะเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะและได้ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับแรงม้าให้มาถึงนะครับผสมผสานกับมอเตอร์ไฟฟ้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดตัวนะครับหรือสองร้อยสิบเอ็ดตัวนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญเลยนะครับเดินทางไกลๆนะครับ สบายแน่นอนหายห่วงดูไหนขับไปไหนนะครับเท่สวยหล่อราคา นะครับ พลาดไม่ได้นะครับคือราคา สองล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้นะครับความคุ้มค่าหายไปเป็นล้านนะครับสำหรับป้ายแดง สองล้านเจ็ดแสน เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับวันนี้ใครสนใจรถคันนี้นะครับ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถโทรมาหาผมได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า สอง ห้า ห้า หก สอง นะครับผมชื่อหนึ่งแตงโมคาร์นะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับและก็ตัวรถนะครับจัดส่งฟรีทั่วประเทศไทยเหมือนเดิมนะครับฝากไว้อีกหนึ่งคันครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
This is real, real, real.